สวัสดีค่ะ ปลาทูจากเพจเตรียมตัวปลูกถ่ายไตโดยญาตินะคะ วันนี้มานำเสนอตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ปลูกถ่ายไตแม่ลูก กรณีคุณหนิงและลูกสาว และเป็นกรณีข้ามหมู่เลือดด้วยนะคะ คุณหนิงคือคุณแม่คือคนให้ไต เลือดกรุ๊ปบี คุณพลอย ลูกสาว คนรับไต เลือดกรุ๊ปโอ ฟอกเลือดมาแล้ว สาม ปี ปลาทูผู้ถ่ายทอดเรื่องราว แอดมินเพจ เตรียมตัวปลูกถ่ายไตโดยญาติ ใช้สิทธิ์บัตรทอง ปลูกถ่ายไตที่โรงพยาบาลรามาธิบดี แม่หนิงเล่าว่า ตอนนั้นน้องพลอยอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ แม่ไม่ได้ไปด้วยนะคะ น้องพลอยไปกับเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆเล่าว่าขณะนั่งทำงานอยู่นะคะ น้องพลอยก็บอกว่า น้องพลอยรู้สึกเบลอๆ พูดไม่ชัด สื่อสารไม่รู้เรื่อง แล้วก็หมดสติไปค่ะ เพื่อนๆก็รีบพาส่งโรงพยาบาลค่ะ คุณหมอที่ต่างประเทศบอกว่ามีภาวะไตวาย ค่าบางอย่างสูงมาก ค่าบางอย่างก็ต่ำมาก หลังจากที่คุณหมอได้รักษาตามอาการและช่วยเหลือชีวิตน้องพลอยไว้ เมื่อรู้สึกตัวน้องพลอยก็รีบโทรศัพท์กลับมาหาคุณแม่ที่เมืองไทยค่ะ และวางแผนเดินทางกลับมา กลับมาถึงที่เมืองไทย แม่หนิงและน้องพลอยก็ไปพบคุณหมอเฉพาะทางโรคไต ตรวจยืนยันว่า อี จี เอฟ อาร์ คือ สามเปอร์เซ็นต์ และได้ทำการฟอกเลือดที่หน้าอก ตลอดการฟอกเลือดปีกว่าๆ มีอาการวูบบ้าง ซีดบ้าง ความดันตกบ้าง แม่หนิงเล่าว่า ระหว่างนี้แม่ก็ศึกษาเรื่องการปลูกถ่ายไตมาตลอดค่ะ อยากให้ไตลูกสาว และก็มีปรึกษาคุณหมอประจำตัวน้องพลอยด้วยค่ะ ตอนนั้นแม่อายุ ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ ช่วงแรกๆ คุณหมอก็ยังไม่เห็นด้วยค่ะ เวลาผ่านไป สาม เดือน คุณหมอเห็นถึงความตั้งใจ ความเข้าใจในโรคไตของแม่มีมากขึ้น ข้อมูลการปลูกถ่ายไตใหม่ของแม่ก็มีมากขึ้นด้วย และที่สำคัญ คุณแม่มีสุขภาพดีค่ะ คุณหมอจึงเขียนใบส่งตัวน้องพลอยและคุณแม่มาปรึกษาการปลูกถ่ายไตใหม่ ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยสิทธิ์บัตรทองค่ะ การตรวจสุขภาพทั้งสองคน ทั้งน้องพลอยและแม่หนิง ผ่านฉลุยภายใน หก เดือน และที่ผ่านมาตลอดการฟอกเลือดของน้องพลอยก็ไม่เคยติดเชื้อ ไม่เคยติดโควิด ไม่เคยน้ำท่วมปอด ถือว่าเป็นคนไข้ที่วินัยดีและแข็งแรงมากๆค่ะ ส่วนแม่หนิงก็มีไตที่สมบูรณ์ดี เส้นเลือดทุกเส้นชัดเจนมาก ไม่มีไขมันหรือหินปูน และจากการตรวจคุณหมอขอเลือกไตข้างขวาของคุณแม่ให้กับน้องพลอยค่ะ วันผ่าตัดจึงถูกกำหนด แต่เหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อแม่หนิงเล่าว่า น้องพลอยติดเชื้อค่ะ จากแผลฟอกเลือด การผ่าตัดจึงถูกเลื่อนออกไปหนึ่งเดือน พอหายจากการติดเชื้อ หมายมั่นว่าครั้งนี้คงได้ผ่าตัดกันแน่ๆล่ะ ปรากฏว่าน้องพลอยติดโควิดอีกค่ะ การผ่าตัดถูกเลื่อนอีกหนึ่งเดือน คุณหมอบอกว่าเอาให้สุดเลยนะ แล้วไม่ต้องติดเชื้ออะไรอีกแล้วนะ จะเปลี่ยนไตแล้ว น้องพลอยได้เข้าแอดมิดล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์ เพื่อทำการล้างน้ำเหลือง เพราะที่กล่าวไปข้างต้นแล้วนะคะ เพราะว่าแม่หนิงมีเลือดกรุ๊ป บี ซึ่งเป็นคนให้ และน้องพลอยผู้รับมีเลือดกรุ๊ป โอ แม่หนิงบอกว่าทีมปลูกถ่ายไตแจ้งให้เตรียมค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าแสน บาทค่ะ เพราะต้องมีการล้างน้ำเหลืองประมาณครั้งละ หนึ่งแสน บาท ซึ่งแม่ก็โอเคค่ะ ส่วนแม่หนิงแอดมิดล่วงหน้าหนึ่งวัน คุณหมอให้สิทธิ์เลือกทั้งวิธีการผ่าตัดเอาไตออกนะคะ ว่าจะเลือกวิธีผ่าตัดอย่างไร จะเป็นวิธีเปิดหน้าท้อง หรือว่าเรียกว่าแผลเปิดนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบส่องกล้องก็ได้ แม่หนิงเลือกวิธีผ่าเปิดค่ะ เพราะบอกว่าจะได้เอาไตออกมาสมบูรณ์ที่สุด และคุณหมอก็ยังให้เลือกอีกนะคะ ก็คือยาระงับปวดค่ะ แม่หนิงเล่าว่าในส่วนยาระงับปวด แม่เลือกแบบตามอาการค่ะ ถ้าปวดมากแม่ก็จะขอยาฉีดยาแบบกด แต่ถ้าปวดน้อยแม่ก็ขอยากินค่ะ ในวันผ่าตัดทุกอย่างราบรื่นดีค่ะ แม่หนิงเล่าว่าน้องพลอยฟื้นตัวดีมากๆเลยนะคะ ปัสสาวะเยอะทันที ความเจ็บทนไหว พักฟื้นสิบวันก็ได้ออกจากโรงพยาบาล ส่วนคุณแม่การฟื้นตัวชิวๆค่ะ เจ็บแผลแบบทนได้ เพราะคลอดลูกมาแล้วสามคน วันออกโรงพยาบาลนั่งแท็กซี่กลับบ้านเองเลยค่ะ แบบนี้สิคะที่เรียกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะ วันออกโรงพยาบาลไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ศูนย์บาทเลยค่ะ แม่ก็แปลกใจมากๆเลยนะคะ ปัจจุบันผ่านมาแล้วแปดเดือนค่ะ แม่หนิงและน้องพลอยสุขภาพดีทั้งคู่ แม่หนิงเล่าว่าน้องพลอยใช้ชีวิตในวิถีคนไข้ปลูกถ่ายไตได้ดีค่ะ ถึงจะกินเที่ยวสุดเหวี่ยง ทัวร์คอนเสิร์ตฉ่ำ สงกรานต์ฉ่ำ แต่ก็ดูแลตัวเองแบบสุดเหวี่ยงเหมือนกันค่ะ แม่หนิงขอฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังจะปลูกถ่ายไต ว่าการผ่าตัดให้ไตไม่น่ากลัวหรือน่ากังวลเลยค่ะ หากผ่านการตรวจแล้วนะคะ ความกังวลจะไม่มีถ้าเราเอาความรักเป็นที่ตั้ง แต่หากกังวลเรื่องการฟื้นตัว แม่คิดว่าจริงๆแล้ว สิบถึงสิบห้า วันน่าจะเริ่มเดินได้สะดวกค่ะ และทำงานได้แล้วนะคะ แม่มีความสุขมากๆนะคะ ทุกวันนี้ แม่เห็นลูกสาวแม่ใช้ชีวิตปกติ ไม่ต้องไปฟอกไตวันเว้นวัน ขอพูดอีกครั้งนะคะ แม่มีความสุขมากๆค่ะ สำหรับคู่เพื่อนป่วยที่กำลังศึกษาหาข้อมูล หรือกำลังจะเตรียมตัวปลูกถ่ายไตนะคะ ก็ขอให้การตรวจร่างกายผ่านทุกขั้นตอน สุขภาพดีทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ